สวัสดีครับ มาดูพี่มังกรครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ เล่นหนึ่งหนึ่งให้ดูครับนัดเดียวจอดนัดเดียวจอดเลย โอ้ยเล่นเกมเพิ่งได้เก้าวิ จบตั้งแต่เก้าวิของจริงนี่คือของจริงของจริง
ได้อัดตัวอัดหัวก็ได้แต่ผมอัดอัดหัวไป
มาดูเกมที่สองครับ
แต่ผมอัดหัวไปนะ
เกมที่สองของน้องมังกรทองนะครับ
แต่
ราชาฟรีไฟครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ
อืม เขาไม่รู้ว่าผีเขาจะออกหรือไม่ออก
เขาไปแอบอยู่ไหนเนี่ย
ใช่เขาไปแอบอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะจริงจริงเนี่ยบอยยากไง อืมอยู่ไหนอ่ะแอบอยู่ไหนเนี่ยอ๋อแอบอยู่นั่นแต่พุ่มไม้อ่ะ
ผมโดนไกล
อืมแอบอยู่พุ่มไม้อ่ะ
แตกไปดิ
อีกแล้วครับ อีกแล้วก็บอกแล้วว่าของจริงของจริงของจริงก็ไม่เชื่อ นี่คือมังกรทองบุรีรัมย์ของจริงของจริงอ่าครับ มาเจอเกมที่สามครับอันนี้คือเกมที่สาม
เขาบอกว่าน่าจะ เจ็ดจิตตาแหละ
เกมที่สามของราชาฟรีไฟมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ
เขาหนูไม่รู้ว่าเขาจะเล่น อ้อมไหมนะ
เขาก็อยากให้ เอ่อราชาเนี่ย เอ่อ ไม่ไม่ต้องเล่นเก่งมากอะ ให้ราชา เล่นแบบ ออมฝีมือเขาหน่อยสงสารเขาอยากให้เขาชนะบ้าง ให้ ดูไส้ อ๋อนี่อยู่ของกำแพง นี่เด้อนี่นะ เดี๋ยวราชาจะซ่อนให้ดูนะ ดูราชาจะซ่อน ไหนล่ะ โอ้ย่อยยับย่อยยับย่อยยับ
แต่อย่างน้อยก็ไม่
อ้าวครับอันนี้จากอ่อนอ่อนในเข้าชนะแล้วครับ อ่อนในเข้าให้ชนะหนึ่งตาครับ
แต่ผมลืมซื้อไอ้บอกก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอัดตัวแทนก็ได้เพราะผมลืมซื้อ
คึก อืม โอ้ยไม่ต้องมาซื้อไอ้วอลหรอกเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องไปตั้งไอ้วอลหรอกเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าเก่งอยู่แล้ว โอ้เห็นการยิงของคนนั้นแล้วมันยังอ่อนอยู่นะ เพราะว่ายังอ่อนอยู่ สู้ราชาไม่ได้หรอก
แต่แกเป็นรุ่นพี่เลยนะ
อ่า แต่ฝีมือราชามันเหนือกว่านะ เออดักไว้ล้อมไว้ มาดูกันครับมาดูราชาฟรีไฟครับ งานมั่นเห็นแต่พุ่มหญ้ามาครับ ดอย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  แฮ่
เฮ้ยเขายิงกันได้ไง
ย่อยยับ เอาสองสองครับ หลังจากอ่อนให้สองตานะครับ สองสองนะครับเอามาดูครับ ดูของจริงเขาเล่นให้ดูครับนี่เอาจริงแล้วครับ มาดูของจริงนะครับนี่คือมังกรทองบุรีรัมย์นะครับผม มังกรทองบุรีรัมย์ครับราชาฟรีไฟครับ ของจริงของจริงของจริงนะครับผม เอามาแล้ว เอา เตรียมตัว อืม มาดูของจริงเขาเล่นกันให้ดูนะครับ อืมอย่าไปใกล้ๆเลย อืม อย่าไปใกล้ๆเลย อ้าวครับนี่ครับ หลังจากอ่อนให้ครับ แฮ เฮ้ยมันหนีไปไหนวะ เฮ้ยมันหนีเว้ย ตามตาม ตาม ตามครับ ต้องตามหนีไปเหรอหนีไปไหน อ้าวหนีเหรอ โอ้ยหนีซ้ายหนีขวาเลยเว้ย แม่บัดดวลปืนกันไม่รู้ดีรู้ชั่วไปเลยสิ ไม่รู้แพ้ชนะไปเลยมันหนีหลบอยู่นั่นแหละรู้จักไหมราชาฟรีไฟอ่ะ อืม นี่นี่แหละต้องเล่นอย่างนี้เล่นแบบราชาเนี่ย จะไปเล่นแอบแอบต้องเล่นแบบราชาของจริงของจริงของจริงมังกรทองบุรีรัมย์ เอาไปแล้วครับมาแล้วมาชมกันครับสามต่อสองนะครับ อ้าว
ขอร้องเถอะอย่าให้พี่เขาเล่นระเบิดเอ้ยเอ้ยใครใครทักมาอ๋อเพื่อนไม่เป็นไร
เอาครับ ไม่ครับมาครับ ถ้าเล่นกับราชาฟรีไฟต้องเล่นแบบ ประจันหน้าเลยนะครับอย่าเล่นแอบนะครับไม่ต้องเล่นแอบครับ เล่นกับราชาเนี่ยต้องเล่นประจันหน้ากันเลยครับ วัดฝีมือครับ วัดความแม่นยำนะครับผม เอามาแล้วครับมาเลยเอา เอา อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เออยิงไปก่อนดิยิงลองเชิงไปก่อนดิ
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอ่า นี่แหละให้รู้ซะบ้างว่าของจริงเป็นยังไง เอา เอาเอามาแล้วรอยิงเลยทีนี้ อ่ามีแอบด้วยแอบโผล่แต่หัวเมื่อกี้ ฮ่า ให้รู้ซะบ้างว่าของจริงเป็นยังไง เฮ้ยหายไปไหนวะโอ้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 หนีหำหดมาแล้วหำหดมาแล้วอืม อืมโอ้ยเฮ้ยหนีมาเลยโอ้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 ย อืมราชาต้อนครับไล่ต้อนครับ ไล่ต้อนไปเรื่อยครับไล่ต้อนไปเลย อืม นี่ให้รู้จักครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือราชาฟรีไฟครับ นี่คือของจริงครับนี่คือของจริง อ่า อ่า
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนแป๊บ
อ่านี่คือของจริงครับ อ่าปั๊มยาให้ดูครับมาแล้ว เฮ้ยมาเจอแล้วฮะ มาแล้วมาแล้วโอ้ ไอ้จริงนี่คือของจริงนี่คือราชาฟีไฟมังกรทองบุรีรัมย์นี่คือของจริง มาดูตอนนี้ราชานะครับนำสี่ต่อสองแล้วนะครับ นี่คือราชาฟีไฟ มังกรทองบุรีรัมย์ ของจริงของจริง ของจริง หัวเตกหัวเตกหัวเตก อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อมาแล้วครับ ดูครับหมัดต่อหมัดครับ แข้งต่อแข้งนะครับ มาดูครับอืมมามาแล้วครับ ให้รู้จักซะบ้างว่านี่คือมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟรีไฟ อ้าว อ้าว อ้าวยืนเลย เอาเอาเอาเลย เอา
ไม่ไม่ให้พี่เขาปั๊มยาก่อน
ให้เขาปั๊มยาก่อนสงสารสงสารสงสารเออเอาเราแอบอยู่นี่ก่อนเออ วันนี้ครับเรามากิน หมูย่างครับอันนี้คือหมูย่างครับ เขามองหาไม่เจอ เฮ้ย จะกินหมูย่างหรือจะกินหมูตุ๋น แม่ จะกินหมูย่างหรือกินหมูตุ๋น แม่ พอดูแล้วน่าจะเป็นหมูมะนาว น่าจะเป็นหมูมะนาวแน่ๆ
หมูแน่นอนแน่ๆไม่ใช่แย่แน่นอน
อืม กินหมูมะนาวใส่พริกเม็ดหนึ่ง ใส่หอมหั่นชิ้นหนึ่งโอ้ยของจริงนี่คือของจริง โอ้ยวิ่งหนีนั่นแหละ วิ่งหนีนั่นแหละเอ้ย ราชาฟรีไฟไล่ยิงครับไล่ยิงเลยนี่ครับนี่คือการ ต้อนหมาป่า เอาครับ คือตอนนี้นะครับราชาฟรีไฟนะครับ นำไปห้าต่อสองเกมแล้วนะครับ คือให้เขาชนะสองเกมเพราะว่า ราชาอ่อนให้นะครับ หรือเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าแกล้งแพ้ แกล้งแพ้ให้สองเกมนะครับ เอามาแล้วครับ มาแล้วครับ อ้าวมาครับมาเอาเรียกมาครับ มาเอามาเอาไปสองเม็ดพาราเอาพาราไปกินสองเม็ด มาไปกินเลยเอาย่อยยับย่อยยับของจริงของจริงของจริง เอาครับมาเลยครับมาเลยครับมาต่อกันครับ วันนี้ครับราชาฟรีไฟจะวิ่งชนให้ดูครับ ให้รู้สักบ้างว่าของจริงเป็นยังไงครับ
ผมจะพร้อมบ้านนี่เลยกลับไปพิมพ์ เอ็ม พี สี่สิบ นี่แหละ มันฆ่าผมเยอะแล้ว
อยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหนตามไปจัดการเลย ให้ไปแอบอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ราชาจะจัดการให้ ให้รู้ซะบ้างว่าของจริงมันเป็นยังไง นี่คือสไตล์การเล่นแบบราชาครับ เล่นแบบไม่กลัวครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันกันไปเลย เล่นแบบให้เด็กๆดู ว่าของจริงเป็นยังไง อ้าวนี่คือการพันยาครับ นี่คือการพันยาแบบสไตล์ราชาครับ อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ แต่คนนี้เล่นไม่ไม่ค่อยบุกมันชอบหนีเนาะ เล่นสไตล์แบบหนีอ่ะ อืม ต้องให้ราชาค่อยๆต้อนครับต้อน นี่เป็นการต้อน ต้อนต้อนเพะ เข้ากรงนะครับ ต้อนเพะเข้ากรงแล้วค่อยเอามาย่างกิน เล่นสไตล์แบบราชานะครับ
เอาเว้ย
โอ้ของจริงของจริงของจริง ดูครับห้าต่อสี่แล้วครับ ห้าต่อสี่แล้วราชาบอกว่าถึงเวลาเอาจริงสักทีครับ อ่อนให้อ่อนให้มาหลายตาแล้วราชาว่าอ่อนให้มาสี่ตาแล้วเอา เอาครับมาดูราชาเอาจริงสักทีครับ
เฮ้ย เฮ้ยเน็ตหลุด เอาเว้ย โอ้เน็ตหลุดอ่ะโอ้โห
โอ้โหอุตส่าห์ติดเน็ตอย่างดีอ่ะเน็ตยังหลุดอีกเนาะ มาดูครับ โอ้พ่อสาดติดเน็ตอย่างแรงนะเน็ตยังค้างอีกนะ มาแล้วเออมาแล้วเห็นแต่พุ่มหญ้ามั้งไปทางโน้นไปทางโน้น พ่อสาดติดเน็ตอย่างดีนะเน็ตยังค้างอีก เอายิงเลยบุกเลยทีนี้ เล่นเลย ห้าห้าแล้ว อีกสองเกมตัดสินครับ ของจริงของจริงของจริง เล่มอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่นี่เอง เอาประจันหน้ากันเลย เฮ้ยมันแอบเหมือนกันวะ มันขอแอบเหมือนกันครับ เฮ้ยมาแล้วเอ้ยโอ้โหมันกระโดดมันกระโดดแบบไอบอลไปด้วยเลยว่ะ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้วิ่งหนีดีเถอะล่ะ โอ้ วิ่งหนีขนาดเลย วิ่งหนีอ่ะ กลัวราชาได้ไงวิ่งหนีจริงๆวิ่งหนีของจริงคนครับ นี่คือเกมตัดสินของราชาฟีฟาย มังกรทองบุรีรัมย์ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับหาให้เจอก่อน เพราะรู้สึกว่าคู่ต่อสู้ตัวนี้แอบดีมากครับ เหมือนเล่นซ่อนแอบกันเลยนะ แค่รู้ว่าราชาเดินมา น่าจะต้องสั่นไปทั้งสถาน โลกา เอา ตั้งไอวอลปะทะเลย เอา เอ้ยเอ้ยมันหนีแล้วโอ้ยมันมันไม่ยอมเข้ามาปะทะสักทีอ่ะ ไม่ยอมเข้าปะทะเลย พ่ออยากให้วิ่งปะทะกันอ่ะดวลกันอ่ะ แต่คนนี้มันเล่นอ่ะมันหนีโอ้ยยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งหนีเข้าใกล้ก็ยิ่งหนี
นี่หนูล่อมาได้แล้ว
อืม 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 เอาล้อม เฮ้ย เอา เล่นแบบลูกผู้ชาย เล่นแบบ ราชา เล่นแบบราชาฟรีไฟมังกรทองบุรีรัมย์ ชั่วโมงนี้กำลังฮอต ไม่กลัวหน้าไหนทั้งนั้น ใครก็ได้ชั่วโมงนี้คือใครก็ได้ ใครก็ได้ครับ แต่ขอร้องเถอะ เวลาแพ้มาน่ะ คือเวลาแพ้มาน่ะห้ามร้อง นี่แหละของจริงของจริงของจริง
เอ็มพีลูกพ่อปิดเกมแล้ว
นี่คือของจริง เอาครับนี่ครับดูราชาครับ นี่คือของจริงครับ เป็นไงบ้างครับราชาสัมภาษณ์หนะครับ
เออมัน ไม่รู้อ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่คือหนูตั้งสติไง
อ๋อนี่คือนี่คือ ในบทสัมภาษณ์ของราชานะครับที่ชนะนะครับ หลังจากอ่อนให้คู่แข่งนะครับห้าตานะครับ ราชาราชาครับกดไลค์นะครับ